สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงหัวข้อ Live Story Line นะคะ ตัวเนี้ยมันมีความจำเป็นอย่างมากนะคะ ทุกคนคือเวลาเราไลฟ์อย่างเงี้ยนานๆไปเกิดความน่าเบื่อนะคะ ลูกค้าก็จะดูผ้าวนไปวนไปยกผ้าขายอ่ะตัวนี้ออกอยู่ฝั่งนี้ตัวนี้ไม่ออกอยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ยทำซ้ำๆเรื่อยๆเดิมๆนะคะ อาจจะทำให้คนเบื่อ เพราะว่ามันไม่มีความน่าตื่นเต้นมันไม่มี ความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ อาจจะทำให้ลูกค้าออกไป
อ่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะมีเอ่อเราควรจะมีสคริปต์หรือเราควรจะมีแบบเอ้ยเดี๋ยวอีกกี่นาทีเราจะเล่นเกมกี่นาทีเราจะแจกของกี่นาทีเราจะปล่อยตัวนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือมันจะทำให้ดึงลูกค้าอยู่เอ่อนานขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพในการขายสูงขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปออกแบบพร้อมกันนะครับว่าคือเราควรจะมีส่วนไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ไลฟ์ไม่น่าเบื่อนะฮะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว
อืม โอเค
ปรับหน้าจอก่อนอ่ะนี่ อ่ะประมาณนี้ อันนี้คือออกแบบพร้อมกันเลยนะ Live Story Line อ้าว S T O S T O R Y อ่ะ เริ่มหนึ่ง เรามาถึงเรา intro ก่อน เราอาจจะ แนะนำวิธีการ F ก่อนก็ได้ โอ้ มันสระเอเดี๋ยวนั่นเลยอ่ะ แนะนำวิธีการ
ซื้อสินค้า
ซี เอฟ
อืม
สินค้า อันเนี้ยคือเราอาจจะทำเป็นวิดีโอก็ได้ หรือว่าอาจจะทำเป็นรูปภาพก็ได้ วิธีการ F สินค้าเริ่มจากอ่ะพิมพ์รหัส
ขั้นตอนที่หนึ่งนู่นนี่นั่นอืม
เอ่อพิมพ์รหัสตามที่แม่ค้าแจ้งแคปกดหนึ่งตามด้วยเลขถุงส่งรูปเข้ามาในแชทอะไรอย่างนี้นะอ่ะอาจจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่นู่นนี่นั่นอ่ะแล้วก็อาจจะแจกของไหมแจกของก่อนเลยสำหรับคนมาไว แจกของ สำหรับคนมาไว อ่ะสำหรับคนมาก่อน อ่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่า คือเขาก็ต้องซื้อสินค้าเราไปด้วย เราจะได้ส่งไปในออเดอร์อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าอ่าเป็นงบการตลาดแล้วกัน ยอมลงทุนนิดนึงแจกของหาของมาแจกเล่นสามเราก็อาจจะเข้าอ่ะเข้าเนื้อก็คือขาย ขายก็ยกผ้ายกวนไปเรื่อยๆอ่ะยกวนไปพอเสร็จปุ๊บพอถึงเวลาเฮ้ยคนดูเริ่มเยอะ เราอาจจะสี่โฆษณาไหม โฆษณา โฆษณาอ่ะอาจจะเป็นสินค้าที่สมมุติว่าคนดูประมาณสี่ห้าร้อยคนเงี้ยถ้าเกิดเราขายผ้าเราอาจจะขายได้ทีละตัว อันเนี้ยมันขายได้ทีละตัวพอเสร็จปุ๊บแต่เราหาสินค้าอะไรที่ขายได้ทีละเยอะๆไหม อาจจะอย่างร้านเราก็อาจจะเป็น อ่า น้ำหงน้ำหอมหรือว่าเป็นครีมทามือเป็นอะไร
ครีมทามือหรือว่าเป็นขนมอะไรอย่างนี้
อ่ะ อันนี้ก็ทำให้เราสามารถขายทีหนึ่งได้หลายๆคน คนที่รอดูก็โอเค อาจจะเข้ามาแล้วก็เอาหยิบไปชิ้นสองชิ้นนะครับ
ใช่ เพราะว่ามีโอกาสขายได้สูงมาก เพราะว่าไหนๆเขาก็สั่งของเราไปแล้ว คือ
อ่า เอาไปแทรก
จ่ายค่าส่งไปอยู่แล้วอืม
เอาไปเพิ่มอีกหน่อยนึง
ใช่ประมาณนี้
อ่าเป็น add-on อ่ะ
อือฮึ
ห้า หลังจากโฆษณาเสร็จ อ่า อาจจะขายต่อไหม หรือว่าจะเล่นเกม อ่ะ หก เล่นเกม เกมเนี่ยอาจจะเป็น อ่า ให้ ให้คนโทรเข้ามาคุยกันตอบคำถามหรืออะไรอย่างงี้ไหม อาจจะตอบคำถาม ตอบคำถาม อ่ะ ตอบคำถาม
อืม
หรือว่ากดไว้ได้เลยก็ได้
อันนี้คือขึ้นอยู่กับเราออกแบบเลยว่าจะให้มันออกมาประมาณไหนนะ
อ่าอันนี้คือ ใช่ ทำให้ไลฟ์ไม่น่าเบื่อนะครับ ทำให้ไลฟ์ไม่น่าเบื่อ อ่า เจ็ด อาจจะเป็นอะไร อ๋อ อ่า อ่า อาจจะแทรกหน่อย สมมุติว่าเราขายไปปุ๊บ เราเจอตัวสวยๆ เราอาจจะบอกว่า
แยกออกไว้ก่อน
อ่า ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวนี้ รอท้ายไลฟ์นะ รอท้ายไลฟ์ อ่า รอท้ายไลฟ์ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาปล่อยราคาพิเศษเลย
อาจจะ
หรือว่า เดี๋ยวเราจะ อ่า มาเล่นเกมกันท้ายไลฟ์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างน้อยๆ คนที่อยู่ คนที่อยู่กับเราเนี่ย ก็จะดึง ดึงให้เขาอยู่ได้นานขึ้น เพราะว่าใน Shopee อ่ะ เวลา เวลาเรียงลำดับอ่ะ เขาจะให้ priority ของจำนวนคนดูสูง คือร้านที่อยู่อันดับบนๆ คือร้านที่มีจำนวนคนดูเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเราแบบสะสมคนดูไว้ได้เยอะ ก็จะยิ่ง มีอัตราการเข้าถึงได้มากกว่านะ
อืม
อ่ะ เล่นเกมตอบคำถามกดไว้เลย ขายต่อไหม อ่ะ พอเสร็จปุ๊บ สมมุติเราจะจบแหละ อ่ะ เราจะจบ อ่ะ เอาตัวนี้มาแจก เอาตัวนี้มาขาย ตัวที่สวยๆที่เราเก็บไว้ อ่ะ ต่อมาอาจจะ โอเค อย่าลืมกด อ่ะ เหมือนในยูทูบเบอร์ เหมือนพวกยูทูบเบอร์หรืออะไรอย่างงี้ อย่าลืมกดติดตาม ติดตาม ติด ติดใจ อ่ะ อ่ะ ติดตาม อ่ะ ติดตาม หรือว่าแจ้งเตือนไลฟ์ล่วงหน้า อ่า แจ้งเตือนไลฟ์ล่วงหน้า หรือว่า อ่ะ พรุ่งนี้ พิเศษสำหรับแบบ อ่า บางคนอาจจะเพิ่งมานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครมาใหม่พรุ่งนี้ อ่ะ เอาไปเลย แจกของได้ของแจกพรุ่งนี้ หรือว่าอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรืออะไรอย่างนี้ คือเราพยายามเชื่อมโยงกัน แล้วก็ทำให้ ทำให้เขาอยากที่จะติดตามเรา แล้วก็เกิดความสนุก อ่า ทำให้ไลฟ์เป็นมากกว่าการขายของนะครับ ทำให้ ให้ความบันเทิงด้วย หลายๆคน อ่า ดูซีรีส์ ดูละครหรืออะไรอย่างนี้ เพราะอะไรครับ เพราะเขาเพลิดเพลินนะ ทั้งๆที่เขาไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม อ่า เขาได้ความเพลิดเพลิน เราทำให้ไลฟ์ของเรามีทั้ง อ่า คือแบบขายไปด้วย และให้ความเพลิดเพลินของเขาไปด้วย เขาก็อยู่กับเราได้นานขึ้นประมาณนี้
อืมโอเคค่ะ
อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ